อยากมีอาชีพที่สุดปัง อยากเจอลู่ทางที่สดใส ไม่ว่าใครมีฝันที่ยังเก็บไว้ เราจะไปช่วยทำให้เป็นจริง
อ๋อเหนื่อยเลยค่ะ ดีมากค่ะ
ดีมากเลยครับ คนเยอะมากเลยครับ
เริ่มเยอะขึ้นค่ะจากเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ให้ความสนใจค่ะของแฟรนไชส์เรามากขึ้นค่ะ
บรรยากาศในงานวันนี้ดีมากๆเลย คนเยอะมากๆ แล้วก็จองเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ภายใน สอง วันที่ผ่านมานะคะ ผู้คนสนใจมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแฟรนไชส์แล้วก็ขายที่ตัวหน้าร้านเองอะค่ะ
จากเมื่อวานนะคะหมูกรอบเจนุ้ยนะคะก็ขายไปเกือบร้อยกิโลเลยนะคะ และวันนี้ก็ หกสิบ กิโลก็หมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ไม่พอด้วยนะคะ
เหลืออีกสองวันเท่านั้นนะครับ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีครับผม
เราจะไป ด้วยกันไปชี้ช่องรวย